เรียกทรัพย์ก็ได้ เรียกรักก็ดี ท่องจำให้ขึ้นใจ คาถามหาเสน่ห์ชั้นครู เพียงว่า 4 คำนี้สั้นๆ จะทำให้มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามอย่างรุนแรง ชนิดดลจิตดลใจให้มีคนเข้ามา รัก ลุ่มหลง หลงรักจนหัวปักหัวปำ เงยหัวไม่ขึ้น ต้องร้องไห้มาหา อีกทั้งยังเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยม เรียกทรัพย์สินเงินทองให้ไหลมาเทมา พร้อมวิธียกครูเรียน และวิธีใช้ ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอเสนอในหัวข้อ คาถามหาเสน่ห์ชั้นครู เพียงว่า 4 คำนี้สั้นๆ จะทำให้มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม คนรักคนหลง หัวปักหัวปำ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ สำหรับคลิปวันนี้เราได้นำคาถาดีๆมาฝากค่ะ เป็นคาถาที่ใช้ในด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม ชนิดแบบว่าจะรักลุ่มหลงเราจนอกแตกตาย ถ้าไม่เห็นใบหน้าเราต้องนอนร้องไห้ คิดถึงเราทั้งวันทั้งคืน สำหรับคนที่แอบชอบใคร หรือแอบรักใครสักคนแล้ว อยากจะมัดใจคนที่เราชอบให้อยู่หมัด ต้องหมั่นท่องคาถานี้เป็นประจำนะคะ โดยคาถานี้เป็นคาถาที่สั้นและท่องจำได้ง่ายที่สุด ใช้สวดภาวนาก่อนนอนก็ได้ สวดภาวนาตอนตื่นนอนอีกทีก็ดี หรือจะใช้เสกแป้งผัดหน้าแต่งตัว หรือเสกของให้เขากินก็ได้นะคะ แต่มีเคล็ดลับวิธีใช้อยู่ว่า เวลาที่เราสวดภาวนาคาถาบทนี้ ถ้าอยากให้ได้ผลเร็วขึ้น 100% เรา ต้องตั้งสมาธิ ตั้งจิต สวดอย่างแน่วแน่ แล้วให้เรากำหนดจิต นึกถึงใบหน้าของคนที่เราชอบไปด้วย ระหว่างสวดภาวนาจะช่วยทำให้จิตใจของเขาคิดถึงเรา คิดถึงใบหน้าเรา ลุ่มหลงในตัวเรา จนหัวปักหัวปำ โงหัวไม่ขึ้น เราพูดอะไรออกไป เสียงของเราจะดูดีมีเสน่ห์ไปหมด ใครไม่เชื่อ ลองนำไปใช้สวดกันดูได้นะคะ เห็นผลทันตาอย่างแน่นอน 100% เลยค่ะ คาถามหาเสน่ห์ชั้นครู หรือหัวใจขุนแผน 4 คำสั้นๆ จำง่ายๆ ว่าดังนี้ค่ะ สุ นะ โม โล คาถานี้ใครจะนำไปให้เขียนใส่สมุด และวางใส่พาน พร้อมด้วยธูปห้า เทียนห้า ดอกดาวเรือง 1 พวง หรือดอกไม้ 1 กำ เงินบูชาครู 12 บาท ให้ทำวันจันทร์ หรือวันพฤหัสบดี อธิษฐานบอกพระพุทธรูปที่บูชา และครูบาอาจารย์เจ้าของวิชา ลูกขออนุญาตท่องจำและนำพระคาถานี้ไปใช้ก่อให้เกิดความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นก็จุดธูป9 ดอก เทียน2 เล่ม อันนี้ไม่เกี่ยวกับของในพานนะคะ จากนั้นท่องนะโม3 จบ อาราธนาศีลห้า เพราะศีลห้านี้สำคัญมากค่ะ แล้วยกพานครูที่ใส่สมุดและธูปเทียน ดอกไม้ เงิน 12 บาทขึ้น และอธิษฐานบอก ข้าพเจ้า นาย หรือนาง พร้อมบอกกล่าว คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม และคุณพระอริยสงฆ์ ตลอดจนครูบาอาจารย์ เจ้าของวิชา แต่ก่อนเก่าปัจจุบัน ลูกจะขอศึกษา ท่องจำ และใช้พระคาถาบทนี้ ขอให้ท่องได้ง่าย จำได้แม่น ใช้ได้ขลัง ดังครูบาอาจารย์ ท่านมาช่วยเสกเป่า ขอครูบาอาจารย์ของเจ้าของวิชา จงลงมาช่วยประสิทธิ์ประสาท วิชาให้ลูกด้วยเถิด สาธุ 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 จากนั้นก็สามารถท่องจำคาถาให้ขึ้นใจ และนำไปใช้ได้ตลอดเวลา ตามความเหมาะสม และความต้องการของตัวเราได้เลยนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวพระคาถาในวันนี้ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้ เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆ จัดทำขึ้น เพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อ คติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนลขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทาน แก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ